10 ปีที่ผ่านมาสังคมโลกมีความพยายามที่จะผลักดันในการแก้ปัญหาการเลือกปฏิบัติทางเพศ เช่นเดียวกับประเทศไทย ที่รัฐบาลตระหนักถึงปัญหานี้ และมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหา ทั้งในกฎหมายแพ่งและกฎหมายอาญา และด้วยประเทศไทยเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบ เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2528 ทำให้มีข้อผูกพันที่ต้องดำเนินการเกี่ยวกับสตรี ให้สอดคล้องกับแนวทางตามอนุสัญญาฉบับนี้ และเพื่อให้ทุกเพศมีโอกาสที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน และได้รับการคุ้มครองจากการถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ โดยยึดหลักสิทธิมนุษยชน รัฐจึงออกพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศ พุทธศักราช 2558 ขึ้น โดยมีบทบัญญัติเป็นข้อห้ามทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน หรือบุคคลใดมิให้กระทำการในลักษณะที่มีการเลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ
เมื่อเราเข้าสู่ภาคีนี้ตั้งแต่ปี 2528 เพราะฉะนั้นกลไกมาตรการต่างๆที่เราดำเนินเนี่ยเราก็ต้องอาศัย อนุสัญญาตัวนี้เป็นหลัก เพราะเราเป็นภาคีเขา อนุสัญญาตัวนี้ก็คือต้องสร้างความเป็นธรรมนะครับ ในกลุ่มทุกกลุ่มในสังคมเนี่ยต้องมีความเป็นธรรมเสมอภาคเท่าเทียม เพราะฉะนั้นทั่วโลกเนี่ยก็จะรณรงค์เรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะใช้เวทีโลกเนี่ย สร้างความเป็นธรรมความเท่าเทียม หลายประเทศก็สำเร็จประสบความสำเร็จประเทศไทยเราก็ทำมาโดยตลอด มีการแก้กฎหมายอะไรหลายๆฉบับ แต่ก็ยังไม่มีกฎหมายเฉพาะที่จะไปคุ้มครองกลุ่มบุคคลเหล่านี้ที่มีการถูกเลือกปฏิบัติ
กฎหมายฉบับนี้ถือเป็นทางเลือกสำหรับผู้ถูกกระทำให้สามารถใช้สิทธิ์เพื่อให้ได้รับการคุ้มครองและปกป้องสิทธิ์ของตนเองในสังคมไทยได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีสาระสำคัญคือห้ามแบ่งแยก ห้ามกีดกัน ห้ามจำกัดสิทธิประโยชน์ ห้ามเลือกปฏิบัติ ซึ่งที่ผ่านมาการจำกัดสิทธิที่พบมากที่สุดคือการรับสมัครงาน การเลื่อนตำแหน่ง หรือเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน ซึ่งหากพบว่าถูกเลือกปฏิบัติ สามารถร้องเรียนไปยังคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติการไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ ให้วินิจฉัยได้ โดยหากตรวจสอบพบว่ามีการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจริง ผู้ฝ่าฝืนจะถูกลงโทษ จำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และสั่งให้ชดเชยเยียวยาได้นอกจากนี้กฎหมายยังกำหนดให้มีกองทุนเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือดูแลผู้เสียหายด้วย โดยหากถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ สามารถร้องเรียนได้ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 1300
ตอนนี้ที่ประเภทที่เห็นกันอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่านะครับ การทำงาน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะครับ ก็จะมีการแบ่งแยก กีดกันในบางตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งคงต้องเข้าไปดูแลคุ้มครองตรงนี้ นะครับ วิธีการของเราเนี่ยเรามีคณะกรรมการวินิจฉัยตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้สามารถร้องเรียนเข้ามาได้ที่กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศ
แม้ว่าพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพุทธศักราช 2558 จะมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2558 แต่ยังไม่เป็นที่รู้จักในสังคมมากนัก ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจึงเป็นกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้เกิดความเท่าเทียม ความเสมอภาค บนพื้นฐานศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะเจตคติในสังคมที่ฝังลึกอยู่ในความเชื่อ